สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ เมื่อวานนี้ทางช่อง YouTube ของ Hyundai Hillstate ได้มีการลงคลิปอวยพรวันเกิดน้องสองวิภาวีสีทอง ผู้เล่นที่มาจากประเทศไทยนะคะ ซึ่งคลิปเนี่ยเนื้อหาเขาก็เป็นการออกไปท่องเที่ยวเป็นเหมือนคลิป vlog ประมาณนั้นนะคะน้องสองวิภาวีแล้วก็ล่ามส่วนตัวรวมไปถึงโมม่านะคะ ได้ออกไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ทุกคนเริ่มต้นนะคะ เขาก็จะมีการแต่งเนื้อแต่งตัวกันก่อนค่ะ ใส่เสื้อผ้ากันนะคะ ก็น้องสองวิภาวีก็แต่งตัวน่ารักเลยทีเดียวค่ะ หลังจากนั้นก็มีการไปทานข้าว แล้วก็มีการไปสวนสนุกนะคะ แต่เองก็ไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหน แล้วก็มีการเล่นสวนสนุกเกิดขึ้นต่างๆ นานามากมาย มีความสนุกสนาน มีความเฮฮากันอย่างมากนะคะ และในช่วงท้ายคลิปนะ ก็มีการเซอร์ไพรส์โดยการมอบเค้กวันเกิดให้กับน้องสองวิภาวีนั่นเองค่ะ
วันนี้สนุกมากค่ะก็แบบว่าได้มาเล่นเครื่องเล่นกับพี่ๆทุกคนแล้วก็แบบ happy มากๆ
I feel amazing. It's the second time that I'm coming here and I always have so much fun. It's really good.
음, 너무 웃기다.
ไม่เคยกินอ่ะ น้ำแข็งใสไง หรอ
그러니까 차가운 거 입에 집어 넣어야지.
อืมช็อกโกแลต
찡패스?
อยากกิน mango ดีกว่าอยากกินอะไรเปรี้ยวๆ มันจะไม่เปรี้ยวจริง เหรอ Yeah, because I'm sick of mango. อะไรดีวะ It's like a baby. I'm baby.
두 번째 포즈 준비. 하나, 둘, 셋. 세 번째 포즈 준비해 주실까요?
하나, 둘, 셋.
You.
어, 어, 잠시만.
그리고 머리띠 헤어밴드.
어. 잠시만, wait a second. 잠시만.
어, 제일 중요한 건데.
아, 우리 잠시만요. 에?
아이.
Happy birthday to you. 감사합니다.
잠시만, 빨리 이거 이렇게 들고 어, pray.
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักน่าประทับใจมากๆนะคะ ที่น้องสองวิภาวีเนี่ยได้ไปร่วมแข่งวอลเลย์บอลอยู่ที่เกาหลีใต้ แล้วก็มีแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้รวมไปถึงเพื่อนๆเนี่ยได้มาอวยพรวันเกิดแบบนี้นะคะ มีคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้น้องสองมากมายค่ะ เดี๋ยววันนี้ต่ายจะพาไปอ่านคอมเมนต์กันค่ะ โดยที่คอมเมนต์แรกนะคะ เขาเขียนเอาไว้เป็นภาษาเกาหลีนะคะ เขาเขียนไว้ว่า สุขสันต์วันเกิดนะวิภาวี เธอคือผู้ชนะจากทีมฮุนไดฮิลสเตทชนะทุกรายการแข่งขันเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่า การรวมตัวกันของวิภาวีและโมมารวมไปถึงโค้ชมีทั้งหมด สี่ ภาษาเลยนะ แต่จริงๆแล้วก็น่าจะมี สาม ภาษานะคะทุกคน เพราะว่าวิภาวีภาษาไทย โค้ชก็คือภาษาเกาหลีนะคะ เป็นคนสัญชาติเกาหลี แล้วก็โมมาเป็นคนอเมริกันนะคะ แล้วเขาก็เขียนไว้ว่าสุขสันต์วันเกิดวิภาวี คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเป็นภาษาเกาหลีอีกเช่นกัน เขียนไว้ว่า สุขสันต์วันเกิดวิภาวี พวกเรามีความสุขตื่นเต้น โมมาและฮยอนยอนสู้ๆนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ เขาเขียนว่า ผู้เล่นคนนี้ได้รับเลือกให้ติดทีมชาติไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็เป็นตัวสำรองก่อน จากนั้นเมื่อวิลาวันออนอุมาอำลาทีมชาติ เขาก็เข้ามารับหน้าที่แทน เขาเข้าร่วมในรายการ Nation League ในฐานะควอเตอร์เอเชีย และเขาก็เป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวในประเทศไทย ที่ตั้งแต่เริ่มต้นที่มาแข่งขันที่เกาหลีใต้เนี่ย เขาพัฒนาตัวเองทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเสิร์ฟและก็การรับ เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก นี่ค่ะ ก็เป็นคำชื่นชมน้องสองวิภาวีสีทองนั่นเองนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่า สุขสันต์วันเกิดนะคะ แล้วก็ขอให้พวกคุณทุกคนชนะการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้เป็นภาษาเกาหลีนะคะ เขียนว่า ฉันขออวยพรวันเกิดให้วิภาวีจากใจจริง ขอบคุณที่คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนสร้างอารมณ์ได้ดีที่สุด มีความถ่อมตัวและมีบุคลิกภาพที่ดีมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาก็ชื่นชมในเรื่องของสำเนียงของน้องสองวิภาวีนะคะ เขาเขียนเป็นภาษาเกาหลีเขียนเอาไว้ว่า การออกเสียงและคำศัพท์ภาษาเกาหลีของวิภาวีอยู่ในระดับเดียวกับคนเกาหลีเลยนะ ดูเหมือนว่าเขาจะเรียนภาษาได้เร็วจริงๆ และฉันก็แปลกใจที่การออกเสียงภาษาอังกฤษของวิภาวีนั้นก็ดีมากกว่าที่ฉันคาดไว้ด้วย ขอบคุณฮุนทูบ ฮุนทูบก็หมายถึงฮุนได YouTube นะคะ คือช่องช่อง YouTube ของฮุนไดที่อัปโหลดวิดีโอนี้ ให้ได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ เขาก็ชื่นชมในเรื่องของสำเนียงของน้องสองนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงภาษาเกาหลีใต้หรือว่าออกเสียงภาษาอังกฤษ น้องสองทำได้ดีมากๆค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่า สุขสันต์วันเกิดวิภาวี วิภาวีน่ารักมากๆค่ะ คอมเมนต์ต่อมาเขียนเอาไว้สั้นๆนะคะว่าสุขสันต์วันเกิดวิภาวีค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า บรรยากาศของนักกีฬาในทีมฮุนไดฮิลสเตทนั้นเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากๆ และการทำงานของทีมนี้ก็เป็นอะไรที่อบอุ่นจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่า วิภาวีเป็นผู้เล่นที่มีใบหน้าที่ยิ้มสวยที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้สั้นๆนะคะ เขียนว่าวิภาวีน่ารักมากค่ะ ก็ถือว่าทั้งหมดนี้เป็นคอมเมนต์ที่มาอวยพรน้องสองวิภาวีในวันเกิดนะคะ เอาละค่ะ ต่ายจากตัวแทนของช่อง punchเชียร์กีฬานะคะ ก็ต้องขออวยพรวันเกิดให้น้องสองวิภาวีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยนั่นเองนะคะ ขอให้น้องมีความสุขมากๆค่ะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ หากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอยากจะคอมเมนต์ Happy Birthday น้องสองวิภาวีก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ